ใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะกระชับต้นขาสะโพกแล้วก็หน้าท้องไปด้วยในตัวท่านี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับผม สำหรับท่าต่อมานะครับอาจจะเอาใจคุณผู้หญิงหน่อยนะเพราะท่านี้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อสะโพกต้นขานะครับแล้วก็หน้าท้องเริ่มต้นด้วยการนอนนะครับราบและยกเข่านะครับให้ชันประมาณเก้าสิบองศาแบบนี้พาดตัวยางยืดและจับยึดไว้นะครับผม ถ้าเริ่มต้นคือนอนราบไปแบบนี้ก่อนนะครับและยกตัวขึ้นครับเพื่อต้านแรงกับยางยืด ถูกต้องครับแล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้นครับ อ่า เราจะทำทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับ สิบห้าครั้งนับเป็นหนึ่งเซตเราจะทำทั้งหมดสามเซตนะครับพักระหว่างเซตหนึ่งนาทีครับ ข้อควรระวังคือยกลำตัวขึ้นตรงระมัดระวังการบาดเจ็บบริเวณหลังให้ดีและคุมจังหวะการหายใจให้สม่ำเสมอครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการออกกำลังกายนะครับหน้าท้องสำหรับท่านี้นะอาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะกระชับต้นขาสะโพกแล้วก็หน้าท้องไปด้วยในตัวท่านี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับผมใครที่ชอบการออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มะตอยก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่เพจ Dmon นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ